ถ้าผมลองเกนไมฉะชงแบบลีลา กับชงแบบสายเร็ว รสชาติจะต่างกันไหม แล้วอร่อยจริงเปล่า เหมาะกับใครคลิปเดียวจบไปเลยครับ PEACE Oriental Genmaicha 1ซอง 110 แคล น้ำตาล 7 กรัม ถือว่าน้อยมากตาจิลองชงแบบลีลาก่อนครับ หรือสาย Japanese ตามหลังกล่องที่เขาเขียนเลย ใส่น้ำ 20 มิลก่อนแล้วก็ค่อยๆ คนครับให้มันละลาย เติมน้ำร้อนลงไปให้ครบ 100 มิล บอกเลยความหอมข้าวเนี่ยคือแรงมาก ยังไม่ทันดมเลยก็ได้กลิ่นข้าวฟุ้งขึ้นมาเลยครับ พอชิมปุ๊บเนี่ยรสชาติจะมีความนมนำนมไม่ค่อยเลี่ยนมากแต่มีความนวลเข้ากับชาเขียวแบบไม่สากคอเลยอะ texture คือดีครับ อันนี้ความขมกลางๆนะ ไม่ได้แบบขมน้อยนะครับ น่าจะเป็นเพราะขมข้าวด้วยมั้ง ส่วนความหวานบอกเลยว่าหวานน้อยมาก เหมาะกับแบบสายคลีนเลยอะหวานน้อยกว่าหวานน้อยอีกครับ ใครที่ชอบกินสตาร์บัคชาเขียวลาเต้แบบหวานๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเลย ลองชงแบบสายเร็วมากครับตาจิใส่แก้ว shake เทน้ำ100 มิลเลย แล้วก็เขย่าทีเดียวจบ ปรากฏว่าชิมเข้าไปก็เนียนเหมือนกันนะ รสชาติคล้ายๆกันเลย ถ้าถามซันจิว่าอร่อยไหมส่วนตัวให้กลางๆนะรสชาติทำออกมาได้จะเป็นนิสมากๆครับเหมาะกับคนที่แบบชอบกลิ่นหอมชาหอมข้าว แล้วก็ชอบกินนมด้วย แล้วก็เป็นสายคลีนที่กินหวานน้อยมากเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าเหมาะสุดๆครับแต่จะไม่เหมาะกับคนที่ชอบกินหวานหรือว่าคนที่แบบไม่ได้ชอบกินนมนะเพราะถ้าเราไม่ชอบนมเนี่ยแนะนำสูตรที่มันเป็น plant-based ดีกว่า ตกซองหนึ่งประมาณ 28 บาทครับเพื่อคิดว่าน่าลองไหมก็คอมเมนต์แชร์กันหน่อย